สถานการณ์การเมืองเร่าร้อนเต็มที่แล้วนะครับในเดือนพฤษภาช่วงปลายๆนั้นก็จะมีการอภิปรายแบบที่ไม่มีการลงมติฝ่ายค้านขยับแล้วว่าเอาแน่นะครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาดังนั้นบรรยากาศในสภาต่อให้มีการระบาดของโควิดนั้นความพยายามของฝ่ายค้านที่จะ ใช้เวทีสภาพูดถึงปัญหาประชาชนกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งขณะที่เวทีนอกสภานั้นคึกคักยิ่งกว่าเพราะว่าเวทีในสภานั้นจำนวนสสรัฐบาลจำนวนสสฝ่ายค้านนั้นจริงๆตอนผลเลือกตั้งนี่มันไม่ห่างกันนะครับมันห่างกันไม่เกินสิบแต่พอยุบอนาคตใหม่พอใช้เงินฟาดพวกพวกสสทรยศประชาชนกลุ่มงูเห่าทั้งหลายไปพรรคนั้นพรรคนี้เนี่ยช่องว่างในสภาห่างกันนะครับแต่การเมืองนอกสภาเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับมันเป็นเรื่องของอารมณ์ประชาชนมันเป็นเรื่องความแม่นยำในการสื่อสารกับประชาชนซึ่งต้องบอกว่ารัฐบาลพังหมดแล้วไปต่อยากแล้วนะครับไม่ว่าจะเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่ย้อนไปดึงเดือนนี้หาใครชมรัฐบาลไม่มีนะครับมีแต่คนด่านุ้ยเชิญยิ้มด่านะครับน้องก้อยนะครับด่านะครับทีมตลกหกฉากไม่รู้จะมาด่าตามน้องก้อยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แต่น้องก้อยด่าน้องก้อยชวนเพื่อนน้องก้อยมาด่านะครับนุ้ยเชิญยิ้มด่าหยองลูกหยีเคยเป่านกหวีดยังบอกเลยว่าคิดผิดจริงๆสำนึกผิดแล้วไปเป่านกหวีดเศรษฐกิจพังพินาศหากินไม่ได้เพื่อนเลิกคบเสนาเปิ้ลยังออกมาบอกว่าครับว่าตอนไม่น่าไปเป่านกหวีดเลยทำหากินฝืดเคืองหมดไม่เอาอีกแล้วดังนั้นเป็นเป็นเดือนที่ทุกคนเอื้อมระอากับรัฐบาลหมดแล้วเหตุผลของการเอื้อมระอาเนี่ยคล้ายๆกันนะครับแก้โควิดล่าช้าการเมืองน้ำเน่านะครับเรื่องของคุณธรรมนัสคนก็อึดอัดกันกระทั่งคุณวิชามหาคุณเนี่ยเชียร์การรัฐประหารแน่ๆนะครับเชียร์ตั้งแต่ปี สี่สิบเก้า จนถึงปี ห้าเจ็ด ก็เชียร์เนี่ยก็ยังตั้งคำถามว่าประเทศเรามาถึงจุดที่คุณธรรมนัสเนี่ยยังเป็นรัฐมนตรีต่อทั้งที่เคยติดคุกได้ยังไงนะครับซึ่งก็ยิ่งสะท้อนออกไปถึงความอึดอัดของประชาชนนะครับมาจากประชาชนธรรมดาชาวบ้านก็บ่นแม่ค้าก็บ่นนะครับ นักแสดงก็บ่นนะครับคนในวงการการเมืองนะครับที่ไม่ใช่เป็นรัฐบาลสายตรงแต่เป็นคนที่มีเครือข่ายก็บ่นกันอย่างเช่นคุณวิชามหาคุณเป็นต้นอย่างนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งนะครับการเกิดเวทีคุณจตุพรซึ่งตอนนี้คึกคักนะครับเมื่อวานนี้นึกว่าคุณหญิงสุดารัตน์จะขึ้นนะครับปรากฏว่าวันเสาร์ไม่ขึ้นแต่วันอาทิตย์เนี่ยขึ้นเรียบร้อยแล้วสุทินคลังแสงขึ้นแล้วบางคนบอกว่าเอ้ยมันเป็นมันเป็นพวกเพื่อไทยเก่านะครับสุดารัตน์ไม่ใช่เพื่อไทยแล้วสุทินคลังแสงยังอยู่เพื่อไทยแต่เป็นเพื่อไทยกลุ่มสุดารัตน์หญิงอรุณีก็ขึ้นนะครับกลายเป็นพวกเพื่อไทยเก่ากับเพื่อไทยปัจจุบันขึ้นเวทีเดียวกันแล้วแล้วที่จี๊ดกว่านั้นขึ้นเวทีจตุพรซึ่งเคยอยู่เพื่อไทยแล้วออกจากเพื่อไทยไปแล้วมันสะท้อนว่าในสุดปัญหาของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันกลายเป็นจุดรวมพลนะครับให้คนซึ่งเคยอยู่เพื่อไทยแต่ออกไปแล้วออกไปตั้งแต่ยุคไปอยู่เพื่อชาติออกไปตั้งแต่ยุคคุณหญิงสุดารัตน์หรือว่าเพื่อไทยปัจจุบันเนี่ยขึ้นเวทีเดียวกันได้แล้วนะครับแล้วก็มีประเด็นคล้ายๆกันคือความรู้สึกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือ ปัญหาของประเทศนะครับแล้วยิ่งนานเนี่ยเวทีนี้มันโตกว่าที่คิดนะครับกลุ่มสามนิ้วเพนกวินเนี่ยยังไม่ขึ้นหรอกเพนกวินขึ้นเวทีอะไรก็ยากแต่กลุ่มเด็กลงเด็กลานที่เคยขึ้นเวทีกับกลุ่มเพนกวินเนี่ยก็ขึ้นเวทีหมดแล้วนะครับดังนั้นการเมืองนอกสภาเนี่ยมันมันเข้มข้นนะครับมันมีคนซึ่งกล้าขึ้นเวทีไล่พลเอกประยุทธ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่รัฐบาลน่าจะเผชิญวิกฤตศรัทธาอย่างหนักหน่วงนะครับเมื่อวาน มีการพูดกันว่าคุณไพศาลพืชมงคลก็จะขึ้นคุณไพศาลนี่ก็เป็นคนที่หลายคนก็บอกนะครับว่าเป็นมือเขียนแถลงการให้การรัฐประหารของพลเอกสนธิบุญยรัตนกลินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คุณไพศาลก็ไม่เคยปฏิเสธเรื่องนี้นะครับพลเอกสนธิก็ไม่เคยปฏิเสธเรื่องนี้ว่าคุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยไม่ได้เป็นมือเขียนแถลงการให้ดังนั้นพวกนี้คือคนวงในจริงเป็นคนเคยเชียร์รัฐประหารบ้างจริงนะครับแต่ความอึดอัดกับพลเอกประยุทธ์มันทะลุจนคนเนี่ยรวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเมื่อวานนี้ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปว่ากลุ่มอดีตกปปสนะครับกลุ่มคปทกลุ่มซึ่งเคยเป็นหัวหอกบุกช่องสิบเอ็ดนะครับกลุ่มซึ่งเคยเป็นหัวหอกในการบุกยึดสนามบินนะครับก็ประกาศไล่พลเอกประยุทธ์แล้วแล้ววันอังคารเนี่ยก็ต้องจับตามองกันว่าจะไปบุกทำเนียบซึ่งเรื่องบุกทำเนียบเนี่ยนะครับ ว่ากันทั้งประเทศเนี่ยผมว่าไม่มีใครเกินทนายนกเขานะครับผมว่าตอนที่ยึดทำเนียบสมัยพันธมิตรปีห้าหนึ่งเนี่ยแกน่าจะเคยยึดแล้วดังนั้นรอบรอบนั้นเนี่ยแกยึดจนจนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีอันเป็นไปรอบนี้นี่แกจะบุกทำเนียบอีกรอบหนึ่งให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ใหม่นะครับเป็นสถานการณ์ที่หนึ่งก็คือความอึดอัดของประชาชนต่อรัฐบาลมีเยอะอันที่สองคือคนที่อึดอัดเนี่ยนะครับชัดเจนแล้วว่าปีที่แล้วเนี่ยพูดกันเยอะว่าพอเด็กเคลื่อนไหวชุมนุมแล้วมีสามข้อเสนอเนี่ยพอมีเรื่องข้อเสนอที่สามเนี่ยคนเลยไม่กล้าออกมาร่วมพลเอกประยุทธ์ก็ได้อยู่ยาวนะครับผมเจอพลังประชารัฐก็พูดแบบนี้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเด็กไม่ชูข้อสามเนี่ย ลุงตู่ไปแล้วนะครับพวกรัฐบาลด้วยกันเนี่ยไม่บอกว่าพรรคไหนก็พูดแบบนี้ว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้าเด็กไม่ชูข้อสามเนี่ยลุงตู่ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วนะครับสองร้อยห้าสิบสวก็ถอยแล้วแต่พอมีชูข้อสามขึ้นมาเนี่ยนะครับทุกคนก็รู้สึกว่าก็ต้องเป็นหนุนลุงตู่เป็นนายกต่อไปแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับพอเด็กเริ่มหยุดพูดเรื่องข้อสามเพราะว่ามันมันมีเรื่องโควิดมันมีเรื่องเด็กโดนจับหมดอะไรก็ตามแต่เนี่ยคนที่อยากไล่พลเอกประยุทธ์แต่ไม่ได้อยากยุ่งเรื่องข้อสามเนี่ยก็ออกมาแล้วออกมาเต็มเหนียวนะครับจตุพรสุดารัตน์หญิงอรุณีนะครับสุทินคลังแสงชลน่านสิริกัญญาวิโรจน์นะครับเมื่อวานนี้นิติธรล้ำเหลือพิชิตชัยมงคลปรีดาเตสุวรรณ Super Connection ถึงอานันท์ปันยารชุนอย่างแน่นอนทั้งหมดนี้เป็นคนระดับ Super Connection สิ้นดังนั้นตอนนี้สถานการณ์มันเป็นสถานการณ์ที่ผมเชื่อว่ามันมีแรงผลักดันทางการเมืองที่ต้องการเอาพลเอกประยุทธ์ออกอย่างจริงจังนะครับแล้วเป็นแรงผลักดันที่พร้อมจะเปิดหน้าสู้ด้วยและตัวละครที่ขยับตอนนี้คือตัวละครที่พร้อมจะเปิดหน้าสู้ทุกคนนะครับเรื่องการเมืองที่ล้มเหลวความรู้สึกว่ารัฐบาลเป็นรัฐบาลศีลธรรมตกต่ำจริยธรรมการเมืองตกต่ำจากกรณีคุณธรรมนัสเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองนะครับความไม่ศรัทธาต่อรัฐบาลอีกต่อไปนะครับนี่คือนี่คือฉากใหม่นะครับบางคนบอกว่าอยากจะเห็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองสามัคคีกันตอนนี้เขาไม่พูดว่าเขาสามัคคีกันตรงๆนะครับแต่เสื้อแดงนะครับจตุพรพรหมพันธ์พรรคเพื่อไทยนะครับเสื้อเหลืองนิติธรล้ำเหลือปรีดาเตียสุวรรณคนเหล่านี้เนี่ยพูดเรื่องเดียวกันแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ต้องออกแต่ออกแล้วไปเส้นทางไหนต่อเนี่ยอาจจะยังมีความเห็นแตกต่างกันซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะคนทะเลาะมาเจ็ดปีแต่อย่างน้อยเห็นตรงกันว่าความขัดแย้งแบบนี้พลเอกประยุทธ์ได้ประโยชน์นะครับดังนั้น เฉพาะหน้าเนี่ยเราเจอการเมืองเฟสใหม่แล้วคือเฟสซึ่งคนพร้อมจะไล่พลเอกประยุทธ์จากความอึดอัดทางการเมืองจากเศรษฐกิจนะครับอดีตกปปสอดีตนปชตอนนี้ทิศทางเดียวกันพลเอกประยุทธ์จะอยู่ยังไงไม่รู้นะครับกองหลังพลเอกประยุทธ์ยังมีใครหนุนอยู่หรือเปล่ามีแค่แลมโบ้นะครับมีแค่ คุณธนกรหรือเปล่าไม่ทราบแต่นี่คือสถานการณ์ใหม่ที่ไปยากนะครับสถานการณ์แบบนี้